คั่วกินดองค่ะ เป็นเมนูพระเอกของร้านค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
ปีที่แปดแล้วค่ะ
เปิดมาปีที่แปดละ
แปดหรือเก้า
โอ้ยสิบแล้วค่ะ
อ๋อสิบปีแล้วนะครับ
สิบแล้วค่ะ
ครับ
จำจน จนจนนั่นจำก็ได้
อืม
สิบปีแล้ว
สวัสดีนะครับ วันนี้ร้านเด็ดริมทางจะพาท่านผู้ชมมาเดินที่ตลาดโนนสาทรนะครับ ตลาดจะตั้งอยู่ด้านหลังโลตัสในเมืองชัยภูมิ จะพามารู้จักกับร้านอาหารตามสั่ง ที่ชื่อว่าร้านหมูทองอาหารตามสั่งนะครับ ร้านนี้ได้ชื่อว่าผัดกะเพราเด็ดสุดของทางร้านนะครับ แต่ละจานนี่จะเน้นๆล้นๆกันทุกจาน เดี๋ยวไปสัมผัสความอร่อยด้วยกันครับผม คุณนงสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ ร้านคุณนงได้ชื่อว่าร้าน
ร้านหมูทองค่ะ
หมูทอง
จ้า
ขายอะไรบ้างครับ
อาหารตามสั่งทุกอย่างค่ะ
อาหารตามสั่งทุกอย่าง
จ้า อาหารตามสั่งทุกอย่างค่ะ
อืมครับเปิดวันไหนบ้างครับ
จ้า เปิดทุกมื้อเลยค่ะบ่มีมื้อหยุดจ้ะ
ครับ
จ้า
กี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงพี่ละค่ะฮอดห้าโมงค่ะ
ตอนนี้เป็นพริก
จ้า
พริกนี่เป็นพริกพริกไหนครับพริกขี้หนูแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ แค่ค่ะ จ้า
อันนี้อันนี้เป็นพริกแห้งค่ะ ทางร้านเรานี่จะเป็นผัดพริกแห้งค่ะ เพราะว่ารสชาติมันจะได้กว่าพริกสด
มันจะได้มีกลิ่นหอม
ใช่
อ๋อครับ
ทำงานก็ต้องค่ะเพราะว่าน้ำมันมันจะออกจากหมูสับอยู่แล้ว
อืม
น้ำมันมันไม่ใช่หลาย
อันนี้ลักษณะจะเป็นคั่วแบบ บ้านๆเราใช่ไหมครับ
จ้าจ้า
ใช่ค่ะ
น้ำมันนี่เราใช้น้ำมันในของเนื้อหมูเลย
จ้า
ใช่
อ๋อครับ อันนี้คือน้ำน้ำสต๊อกนะครับน้ำน้ำซุปครับ
น้ำซุปแล้วค่ะ
กลิ่นหอมมาแล้วครับ
มีเติมสีนิดนึง
ครับ เหยาะก็ได้รสชาติ
จ้าพอได้สีค่ะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำซอสที่เขาปรุงเองแล้วปรุงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะน้ำซอสของทางร้านนะคะ
อ๋อน้ำซอสของทางร้านนะครับนะ ครับ
ใส่หนึ่งกระบวยเป็นลาบกินดองนะคะ
อันนี้ก็เป็นเมนูเด็ดของทางร้าน
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วราคาเริ่มต้นเหรอคุณพี่เริ่มที่เท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มต้นที่สี่สิบห้าบาทค่ะ
สี่สิบห้าบาท
จ้าอันนี้
อันนี้คือพระเอก
อันนี้คือพระเอก
ครับ
ตามด้วยกะเพรานิดหน่อย
ครับ ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
ปีที่แปดแล้วค่ะ
เปิดมาปีที่แปดละ
แปดหรือเก้า
โอ้ยสิบแล้วค่ะ
อ๋อสิบปีแล้วนะครับ
สิบแล้วค่ะ
ครับ
จำจน จนจนนั่นจำก็ได้
อืม
สิบปีแล้วค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นอันว่าเสร็จค่ะ
อ๋อเสียบ
อ่า
ขนาดเลยครับ
อันนี้ทางร้านเราจะมีการแยกกลับนะคะ ให้ลูกค้า
อืม
นี่ค่ะ คั่วกินดองค่ะ
ว่าคั่วกินดอง
จ้ะเป็นเมนูพระเอกของร้านค่ะ
ค่ะ
ครับทีนี้ก็เป็นลูกค้ามาก็สั่งประจำใช่ไหมครับ
ค่ะ ไปเฮ็ดเมนู
ประมาณห้าโมงเช้านี้ก็คือหมูกรอบหมดแล้ว
จ้า
เราทำได้ประมาณวันละกี่กิโลครับหมูกรอบ
วันละ แปดโลเก้าโลค่ะ
แปดโลเก้าโล
ค่ะ
อืม
แปดถึงเก้าบางเที่ยก็ลูกค้านั่นหลายๆเป็นสิบสิบกว่ากิโลก็มีค่ะแล้วแต่
แต่ประมาณช่วงห้าโมงถึงเที่ยงลูกค้าจะแน่นร้านตลอด
ใช่ค่ะ
ครับ คือนอกจากลูกค้ามาทานที่ร้านก็สั่งออนไลน์ได้ด้วยใช่ไหมครับ
จ้าจ้าอันนี้คือน้ำใส่ลง
น้ำซุปของทางร้านแล้วก็น้ำสต๊อก
จ้า
น้ำปรุงรสของทางร้านนะครับ กะเพรานิดนึง
จ้า
ตอนนี้ลูกค้าก็สั่งประจำ
จ้า
ถ้ามีไข่ดาวเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทค่ะ
เป็นอันเสร็จค่ะ
เสร็จแล้ว
จ้า
อืมครับ
ยำละปูค่ะ
อืม
ส่วนนี้นะก็เป็นกะเพราปลาเผ็ดนะคะ
ค่ะ
อืม กะเพราทะเล
จ้า
คุณพี่กะเพราทะเลนี่เท่าไหร่ครับ
เท่ากันค่ะเริ่มต้นค่ะ
สี่ห้าบาท
แห้งเขาจะใส่น้ำซอส
อืม
ผัดพริกเผาหมูกรอบใส่กุนเชียง
ตอนนี้เมนูข้าวผัด
เมนู เมนูข้าวผัดค่ะ
ลูกค้าจะทำสั่งข้าวกล่องเหรอครับ
ค่ะแต่วันนี้สั่งข้าวกล่องสามสิบห้ากล่อง
สามสิบห้ากล่อง
จากข้าวผัดหมู
อืมข้าวผัดหมู
ค่ะ ส่วนมากจะไม่เน้นใช้น้ำมันนะคะที่ร้าน
อ๋อจะน้ำมันนี่จะมาจะไม่ค่อยเราจะใช้น้ำมันในตัวของวัตถุดิบเราเอง
ไม่ไม่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนมากจะออก จากเนื้อหมูหมูก็น้ำมันเยอะอยู่แล้วเนาะ
อืมครับ ตอนนี้ก็เริ่มต้นที่สี่ห้าบาทใช่ไหมครับใส่กล่อง
ค่ะใช่ค่ะใส่กล่องก็สี่สิบห้าบาทหน้าร้านก็สี่สิบห้าบาทนะคะ
ครับ หมูนะครับ
จ้าข้าวผัดหมู เออ อ๋อ
ครับอืม ตอนนี้เติม
ขนาด
ผักสีเขียวผักคะน้านะครับเพิ่มสีสัน
จ้ะ เขาใช้เวลาแน่ค่ะ
อืมครับ
แล้วก็เมนูหนึ่งคือเมนูที่หมูทอดค่ะขายดี
ครับ คุณพี่ก็ยืนผัดอยู่หน้าเตาอยู่ทั้งวัน
ค่ะตั้งแต่
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
นั่นแหละค่ะประมาณนั้นแหละ
อืมครับ ต้องใช้ทั้งหมดสี่เตานะครับถึงจะทันลูกค้านะ
ค่ะ
ครับ
แก๊สแก๊สก็เข้ามือละถังอะค่ะเวลาใส่
หนึ่ง อืม วัด
เพราะต้องใส่แก๊สแห้งเพราะว่ากับเขามือละถัง
โอ้ เชื้อเพลิงนี่ วันละถังแก๊สนะครับ ตอนนี้แก๊สถังหนึ่งประมาณกี่ร้อยครับตอนนี้
สี่ร้อยหกสิบห้าบาท
สี่ร้อยสิบห้าบาท
ค่ะ
ราคาสี่สิบห้าบาทนี้คุณพี่ขายมาได้กี่ปีแล้วครับ
ตอน ช่วงเออประมาณได้สองปีแล้วค่ะช่วงที่ราคาหมูแพงๆอะค่ะ
อืม ครับครับครับแล้วก็เลยขอปรับราคานิดนึงนะครับนะ
จ้าขอปรับราคาลูกค้าจาก
ครับ
แต่ก่อนขาย อยู่สี่สิบบาทนะคะ
ครับขอปรับห้าบาท
จ้า
เปิดร้านทำไม
อืมครับ
อันนี้เป็นทันประเสริฐค่ะ
น้องกินเดี๋ยวเพิ่งใส่เด้อน้องกินไปดูไข่เจียวก่อน
อันนี้ค่ะก็เป็นหมูกรอบพิเศษเลยค่ะ พิเศษ
นี่กะเพราเนื้อ
เริ่มเท่าไหร่ครับกะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อนี้ลูกค้าสั่งพิเศษห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อเพราะว่าเนื้อจะราคาสูงนิดนึง
จ้ะอันนี้ราคาราคาห้าสิบบาทพิเศษค่ะ
ครับ ไอ้นี่เผ็ดประมาณไหนครับ
อันนี้เผ็ดกลางค่ะ
เผ็ดกลาง
ค่ะ สวัสดีค่ะฝากร้านหมูทองด้วยนะคะอยู่ตลาดโนนสาทรข้างโลตัสชัยภูมิค่ะ
อืม
อาหารตามสั่งทุกชนิดค่ะ
ครับ
สั่งทางออนไลน์ก็ได้นะคะเมนูเด็ดจะมีพวกกะเพราหมูกรอบค่ะแล้วก็พวกหมูกินดอง
อืม
ค่ะสั่งทางออนไลน์ก็มีแพนด้ามีมี Grab มี Shopee แล้วก็ผ่าน ไลน์ แมนค่ะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงค่ะสี่โมงเย็นค่ะ
อ๋อสี่โมงเย็นนะครับ
ค่ะ ช่องทางติดต่อเบอร์โทรศูนย์
เก้าหก
ศูนย์เก้าหกหกสองหกเก้าหกสองหกค่ะรับทำข้าวกล่องด้วยนะคะ
ครับ อ๋อครับกล่องก็รับทำด้วยมีขั้นต่ำไหมครับ
ค่ะ มีราคาขั้นต่ำสี่สิบห้าบาทบวกไข่ดาวห้าสิบค่ะ
อ๋อก็อ่าจำนวนกี่กล่องขึ้นไปครับผม
จำนวนตั้งแต่ สองสามกล่องขึ้นไปค่ะรับที่หน้าร้านอะค่ะ
อ๋อต้องมารับเองใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตาม วันนี้ร้านเด็ดริมทางแล้วก็ร้านหมูทองอาหารตามสั่งนะครับผมและคุณนงนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ คุณนงขอบคุณมากสวัสดีนะครับสวัสดีครับ คุณพี่อย่างครับ คุณพี่สวัสดีนะครับ ให้ขายดีนะคุณพี่นะครับผมครับครับ
Sing rejoice all together. Fa la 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 la. Heedless of the wind and weather. Fa la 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 la.